สวัสดีครับเพื่อนๆและก็น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดี ผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สมาชิกทุกคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่ม Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีวะไทยหรือว่า CAD and SketchUp นะฮะแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศในส่วนของกลุ่ม Google Plus ด้วยนะครับ โอเคนะวันนี้เองอยากจะมานำเสนอในส่วนของการสร้างชิ้นงาน สามดี นะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อวิดีโอการสอนไปนะครับ เราจะเห็นว่า จะอยู่ในส่วนของการเขียนแบบเครื่องกลนะฮะชื่อว่าการวิเคราะห์แบบนะครับ ในนั้นจะมี detail ของงาน สองดี อยู่นะครับ แบบนี้นะฮะ หรือว่าเปิดแบบฝึกหัดนี้ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เราจะเอาชิ้นงานตัวนี้นะครับมาสร้างเป็นชิ้นงาน สามดี นะครับ มาดูกันว่าการขึ้นรูป สามดี เนี่ยจะใช้ รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะเปลี่ยน Workspace ตรงนี้ไปเป็น สามดี อ่าเป็น สามดี Modeling อยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาดูในส่วนของ menu bar นะ ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มี menu bar ตรงนี้นะฮะ เราจะเปิดตรงนี้นะครับ โชว์ menu bar นะครับ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น menu bar ในส่วนของ AutoCAD Classic นะครับ ไปที่หน้าต่าง Home นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะคือชิ้นงานของเรานะครับ เปลี่ยนเปลี่ยน Visual Style นี้นะฮะเป็น สองดี Wireframe ก่อน นะฮะ เรามาดูกันนะครับ ผมจะลบ ชิ้นงานตัวนี้ออกไปก่อนนะฮะ ชิ้นงาน สามดี ตัวนี้นะครับ delete ออกไปนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่าในนี้มันมี layer อะไรบ้างนะฮะ ในนี้ก็จะมี layer ต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ ผมก็จะทำการ feed นะครับ ในส่วนของ layer dimension ออกไปก่อนนะครับ เลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะครับ ไปที่ dimension นะครับ feed ออกไป แล้วก็ feed layer center ออกไป เราจะได้ detail ตัวนี้ขึ้นมานะครับ move อ่า ไม่ใช่ move นะครับ copy ออกมาเลยนะครับ อ่าออกมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะได้ detail ตัวนี้ขึ้นมา แต่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าการสร้างงานเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ย มุมนี้มันไม่ติดกันนะฮะ ไม่ได้ติดไม่ได้สนิทกับตรงนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คือปัญหามันจะเกิดขึ้นเวลาเราใช้คำสั่ง trim นะครับ โอเค นะฮะ ผมจะทำการ copy ชิ้นงานตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่าป้อนค่าสัก สี่สิบ แล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ไปที่ isolate object นะครับ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ isolate object นะครับ คุมเอาเฉพาะชิ้นงานตัวที่เราจะเอามาสร้าง นะฮะ จากนั้นก็ นะครับ เปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยน ชิ้นงานของเราให้เป็น region นะครับ โดยการลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน นี่นะครับ delete ไปเลยนะครับ อ่า นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง fillet นะครับ นะครับ ไปที่คำสั่ง fillet นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยวงกลมตัวนี้จะมีขนาดเท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ ตามที่เราดู ดูอีกครั้งก็ได้นะครับ ไปที่ annotate นะครับ radius นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อาร์ สิบ แต่ว่า diameter เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ โอเค delete ออกไปนะครับ กลับไปที่หน้าต่าง Home ไปที่ Fillet นะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ Radius นะครับ ป้อนค่านะครับ สิบ นะครับ กดปุ่ม Enter ไปนะฮะ คลิกเส้นนี้นะครับ แล้วก็คลิกเส้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะสร้างเป็นวงกลมตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็คือเท่ากับส่วนของตัวนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Draw นะฮะ Region นะครับ คลุมชิ้นงานไปเลยนะครับ คลิกขวา มันจะเชื่อมเป็นตัวนี้ขึ้นมาให้ เห็นไหมฮะ มันจะเชื่อมเป็น Region ขึ้นมาให้ จากนั้นไปที่ Solid Subtract นะครับ คลิกที่เส้นรอบรูปนะครับหนึ่งครั้ง คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปคลิกที่อยู่วงกลมด้านในนะครับ หนึ่ง สอง สาม คลิกขวานะครับ มันก็จะทำการเชื่อมชิ้นงานทั้งหมดให้เป็น Region นะครับผม โอเค จากนั้นเปลี่ยนนะครับ มุมมองมาเป็น เอส อี Isometric นะครับ ผมจะทำการขึ้นรูปนะครับ ในส่วนของชิ้นงานตัวนี้ไปที่ความหนาเท่ากับสามนะครับ อ่า เราจะได้ detail ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะทำการขึ้นรูปตัวนี้นะครับ ไปที่เจ็ดนะฮะ โอเค ผมจะ move ชิ้นงานตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ ตามที่เอาออกมานะครับ อย่าลืมนะครับ สี่สิบ เรียบร้อยนะครับ เราจะเปิดมุมมองนะฮะ ไม่ใช่มุมมองนะ ในส่วนของ Visual Style ตัวนี้ขึ้นมาดูนะครับ นะไปที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมา ป้อนค่าที่สองนะครับ อ่า จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Cycle นะครับ คลิกที่ Geometric Center ตรงนี้นะครับ ป้อนค่า ห้า นะฮะ กดปุ่ม Enter ไปนะครับ นะฮะ เราจะได้เป็นวงกลมตรงนี้ขึ้นมา หรือ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการสร้างเป็นวงกลมตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ไปที่ Cycle นะครับ delete ออกไปนะครับ ปึ๊บ ไปสร้างใช้ตัวนี้สร้างแทนก็ได้นะครับ Slider นะครับ เลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะครับ Geometric Center เหมือนกัน ป้อนค่า ห้า Enter แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับ คลิกซ้ายเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไม่ต้องมาสร้าง Extrude อีกครั้งนะฮะ มันจะขึ้นรูปเป็น detail ตัวนี้ให้เลยนะครับ ไปที่ Solid Subtract นะครับ คลิกที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับ หนึ่ง คลิกขวา คลิกที่ตัวนี้นะครับ ก็จะเฉือนตัวนี้ออกไปนะครับ ได้เป็น detail ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการเชื่อมชิ้นงานเข้าเป็นชิ้นงานเดียวกัน โดยใช้คำสั่ง Union นะครับ คลิกขวาเชื่อมไปนะจะได้ detail ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ โอเค จากนั้นเราจะทำการเก็บ detail เล็กน้อยนะ โดยที่ใช้คำสั่ง solid นะครับ ไปที่ fillet นะครับ ก็คือค่ามันเป็นหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ค่าหนึ่งนะ ผมก็จะใช้ที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ คลิกไป คลิกนี้ไปนะครับนะคลิกขวา enter นะครับ แล้วก็ปุ่ม enter อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ มันจะมันจะสร้างเป็นอ่า fillet ในส่วนของรอบ detail ตัวนี้ให้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะพลิก detail นี้กลับขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ ไปที่ fillet edge นะครับคลิกที่เส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวา enter ออกไปแบบนี้นะครับ กด enter อีกครั้ง อ่า เรียบร้อยนะครับ fillet edge ใหม่ คลิกนี้นะครับ คลิกขวา enter ไป เรียบร้อยนะครับ เราจะได้เป็น detail ตัวนี้ขึ้นมา นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นชิ้นงาน สามดี เรียบร้อย ทีนี้มาถึงกระบวนการการใส่ material นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูในไอตัวนี้นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยมันจะเห็นเป็น material ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ material ให้ดูนะครับ อ่า ไปที่ เอส อี Isometric นะครับ ถ้าเพื่อนจะใส่เป็น material ของของเหล็กเหล็กเหล็กอ่าเขาเรียกเหล็กชุบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ไปที่ในส่วนของ Visualize นะฮะ Visualize นะไปที่ Material Browser นะครับ ในนี้มันจะมีกรุ๊ปอยู่นะครับ อย่างอย่างที่เคยดูวิดีโอการสอนมาก่อนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็เข้าไปดูอีกทีใน channel ของ YouTube นะฮะ หรือหรือถามกันเข้ามาได้นะครับ คลิกซ้ายตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ไปที่กรุ๊ป Metal นี่นะฮะ ผมจะใช้เป็นโลหะอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนเลื่อนดูตรงนี้ได้นะครับ พอเลื่อนเจอนะครับ ก็กดปุ่ม add ตรงนี้นะฮะ มันจะมา stand by ตรงนี้ให้นะครับ ส่วนช่องหน้าต่างตัวนี้ถ้าของเพื่อนๆมันเล็กก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วปรับไปเป็น หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ตรงนี้เราจะใช้อยู่ที่ สามสิบสองคูณสามสิบสอง นะครับ อ่า ผมจะคลิกที่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนไปเป็น realistic นะครับ ให้มันเป็นชิ้นงานแบบอ้างอิง material นะครับ ผมจะไปที่ตัวนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะได้เป็น detail ของเหล็กขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้การปรับแต่งตัวนี้ ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันหยาบนะครับ เพื่อนๆเลื่อนมองมาตรงนี้นะครับ Editor Material หรือ Material Editor นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการประมวลผลว่าณปัจจุบันมีการใช้ Material ตัวไหนอยู่นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Image ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าต่างตัวนี้มันเป็นหน้าต่างหน่วยคูณหน่วยนะครับ คือมันอาจจะโชว์หรือไม่โชว์ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปิดตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยนะฮะ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนก็คือคลิกตรงนี้นะครับ อย่าไปคลิกตรง position นะฮะ หรือว่า offset นี่ไม่ใช่นะ ต้องเป็น scale ในส่วนของ simple size เปลี่ยนนะครับ อ่า ถ้ามัน ถ้ามัน รู้สึกว่าหยาบเกินไปก็เปลี่ยนเป็น สิบ นะครับ แล้วก็มาคลิกด้านล่างนะครับ เห็นไหมสิบ สิบ ตัวนี้ก็จะมีการมี detail ที่ละเอียดมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ หรือต้องการหยาบขึ้นก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นไป มันจะมาโชว์ detail อยู่ตรงนี้ให้เราเห็นด้วยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าโอเคแล้วก็ปิดออกไป ปิดตัวนี้ออกไปนะครับ ปิดตัวนี้ออกไปนะครับผม อ่า ตอนนี้นะฮะ จากนั้นก็นะฮะ เราจะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมา หมุนดู หมุนชิ้นงานดูได้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นโลหะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ลองทำดูได้นะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการเอาชิ้นงาน สอง ดี นะครับ มาสร้างเป็นชิ้นงาน สาม ดี โดยใช้คำสั่ง extrude แล้วก็ region นะครับ แล้วก็มีการเก็บ detail งานโดยใช้ fillet edge นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองลองลองสร้างกันดูนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเรียนคอร์ส private ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่พร้อมเรียนก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะไม่มีปัญหานะครับ ดาวน์โหลดได้ฟรี มีอะไรสงสัยก็ฝากข้อความกันมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะสนใจจะสั่งซื้อเป็นวิดีโอการสอนนะครับ ในส่วนของงานเครื่องกลนะครับ หรือว่าสถาปัตย์หรือว่า piping ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม โอเค วันนี้ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ